ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการสร้างเอกสารใหม่ด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ เราอยากจะสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมานะคะทำยังไง อันดับแรกให้เราไปที่แท็บไฟล์นะคะ ให้เราไปที่แท็บไฟล์ คลิกแท็บไฟล์หนึ่งครั้ง จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ หาเมนู New นะคะ New อ่ะ คลิก New หนึ่งครั้ง ทีนี้จะได้หน้าต่างของการสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมานะคะ การสร้างเอกสารใหม่เราสามารถทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะ ถ้าเราอยากจะได้เป็นเอกสารเปล่าๆนะคะ โดยไม่มีกราฟิกหรือข้อความใดๆ ปรากฏขึ้นมา อยากได้เป็นหน้าเปล่าขาวๆนะคะ ให้เราคลิก Blank Document นะคะ คลิก Blank Document คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเลือก Create นะคะ กด Create หนึ่งครั้ง อ่า จะได้หน้าต่างนะคะ หน้าต่างของเอกสารใหม่ขึ้นมานะคะ ทีนี้ก็แก้ไขข้อความต่างๆได้นะคะ หรือไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะคะ New นะคะ เราอยากจะสร้างเอกสารใหม่โดยใช้เทมเพลตของ Microsoft Word ที่เขามีมาให้เรานะคะ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยไปที่ Sample Template นะคะ ไปที่ Sample Template นะคะ อ่า จากนั้นคลิกเรียบร้อยจะเข้ามายังหน้าต่างแบบนี้นะคะ หน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเทมเพลตต่างๆที่ Microsoft Word เตรียมมาให้เรานะคะ เรียบร้อย เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้เทมเพลตแบบไหนนะคะ อ่ะ สมมติว่าอยากจะได้เทมเพลตสักอันหนึ่งนะคะ คลิกไปนะคะ ทีนี้ทางด้านขวามือนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างของเทมเพลตที่แสดงผลออกมาให้เรา ถ้าเราชอบแบบนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ Create ได้เลยนะคะ คลิกที่ Create จากนั้นก็จะได้เทมเพลตปรากฏขึ้นมาให้เรานะคะ ตามที่เราเลือกเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถแก้ไขข้อความพิมพ์เอกสารต่างๆไปได้นะคะ หรือนะคะ หรือการสร้างเอกสารใหม่ไปที่ไฟล์เหมือนเดิม ไปที่ New เหมือนเดิมนะคะ ทางด้านล่างนะคะ ด้านล่างอ่า สมมุติว่าเราอยากจะใช้ปฏิทินนะคะ อยากจะได้ปฏิทินขึ้นมา Microsoft Word ก็มีมาให้เราเหมือนกันนะคะ อ่า คลิกไปที่ Calendar นะคะ Calendar นะคะ ทีนี้ก็จะมีปีให้เราเลือกใช้นะคะ สมมุติเราคลิกไป อ่า ปฏิทินที่เราอยากจะได้ก็ปรากฏขึ้นมานะคะ ปรากฏขึ้นมา ทีนี้เราก็เลือกใช้ได้เลยว่าเราอยากจะเอาแบบไหน หรือว่าไม่ชอบปฏิทินกลับไปเหมือนเดิมไป Home นะคะ อยากจะได้เป็น Business Card นะคะ ส่งการ์ดอวยพรนะคะ ก็เลือกไปที่ Business Card นะคะ หรืออยากจะได้เป็น Invoice อยากจะได้เป็นฟอร์มนะคะ ก็เลือกได้ตามความต้องการของเราว่าเราอยากจะได้เอกสารแบบไหนนะคะ อ่ะ คลิกเลือกไปได้เลยนะคะ อ่ะ สมมติว่าอยากจะได้เป็นการ์ดนะคะ อยากจะได้เป็นการ์ดก็จะมีหมวดหมู่ของการ์ดปรากฏขึ้นมาให้เราเลือกใช้นะคะ ทีนี้เลือกไป อ่า ก็จะได้การ์ดออกมา ทีนี้สมมติว่าเลือกไปสักการ์ดหนึ่งนะคะ อ่า คลิกไป จากนั้นกดดาวน์โหลด นะคะ กดดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ การ์ดที่เราอยากจะได้ก็ปรากฏขึ้นมา เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อความนะคะ หรืออยากจะเอารูปอื่นมาใส่แทนรูปนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ได้เป็นการ์ดเรียบร้อยนะคะ อ่า ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสร้างเอกสารใหม่ด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ ในการบันทึกเอกสารด้วยโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ อันดับแรกในการบันทึกเอกสารเราไปที่แท็บไฟล์นะคะ ไปที่แท็บไฟล์ จากนั้นให้เราเลือก Save As นะคะ เลือก Save As จากนั้นจะได้ Dialog ของ Save As ขึ้นมานะคะ อันดับต่อไปให้เราเลือก Directory นะคะ Directory ที่เราอยากจะเอาไฟล์ไปเก็บนะคะ ในที่นี้เราเลือกเป็น Desktop นะคะ จากนั้นให้เราตั้งชื่อเอกสารนะคะ ตั้งชื่อเอกสารไปที่ช่องของ File Name แล้วพิมพ์ชื่อเอกสารลงไปนะคะ พิมพ์ชื่อเอกสารลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราเลือก Save as Type Save as Type ในที่นี้เราจะต้องเลือกนามสกุลของเอกสาร หรือว่าชนิดของเอกสารที่เราอยากจะเก็บนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ Save นะคะ โดยที่เปิดกับ Microsoft Word สองพันสิบ ธรรมดา ไม่ได้นำไปเกี่ยวข้องกับ Microsoft Word สองพันสาม ให้เราเลือกเป็น Word Document ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องนำไฟล์นี้ไปเปิดกับ Microsoft Word สองพันสาม ด้วยนะคะ ฉะนั้นเราต้องเซฟเป็น Word เก้าสิบเจ็ด ขีด สองพันสาม Document นะคะ จะได้เป็นนามสกุล .doc นะคะ .doc ธรรมดา ฉะนั้นเราสามารถนำไฟล์นี้ไปเปิดกับ Microsoft Word สองพันสาม ได้นะคะ แต่ถ้าเราเซฟเป็นไฟล์ Word สองพันเจ็ด นะคะ Word Document เราก็จะไม่สามารถนำไปเปิดกับ Microsoft Word สองพันสาม ได้นะคะ อ่า เราต้องดูว่าเราจะนำไปเปิดกับ Microsoft Word ไหนนะคะ อ่า เซฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เรากด Save ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเซฟเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะนำเอกสารนี้ไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ไปเปิดกับ Adobe Reader นะคะ เปิดกับไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ เราสามารถเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ การเซฟเอกสารเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถทำได้ง่ายดายมากเช่นเดียวกันนะคะ ขั้นตอนก็จะง่ายๆนะคะ ดังนี้ไปที่แท็บไฟล์นะคะ ไปที่แท็บไฟล์ จากนั้นให้เราเลือก Save As นะคะ เลือก Save As จากนั้นให้เราตั้งชื่อปกติเหมือนการเซฟเอกสารธรรมดา แต่เราจะไปเลือกตรง Save as Type นะคะ ให้เราเลือก Save as Type เป็น พี ดี เอฟ นะคะ เลือก Save as Type เป็น พี ดี เอฟ จากนั้นเรากด Save นะคะ แค่นี้ก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ มาเรียบร้อย โดยจะไปเปิดกับโปรแกรมที่รองรับการเปิดเอกสาร .พี ดี เอฟ นะคะ